ครับ รีวิวรถตู้นะครับทำสีนะครับ รีวิวรถตู้ กำลังล้างทำความสะอาด รีวิวรถตู้ ล้างดูดฝุ่นให้ลูกค้า ครับ ก่อนส่งมอบครับ นี่ ฮะ ว่า ฮะ อ๋อยังไม่ใส่ใช่ไหม อ๋อยังไม่ประกอบใช่ไหม อ่ะแล้วไปไหนอ่ะ แล้วใครประกอบให้ ฮะ เหรออ้าวรั่ว เข้าไหนอ่ะ เดี๋ยวเขาแก้ก่อน <coughs> น้ำเข้า พ่อ น้ำเข้านี่ว่ะอันนี้ใครประกอบอ่ะ ฮะ ใครประกอบ ปุ๊ก ยัง ผู้ใดประกอบคันนี่ ฮะ ไม่ได้อ่ะ
ผู้กองไอ้นี่นะมันเปิดยากมันก็เอาใส่
บอลน้ำมันเข่าน้ำ
เขากระจกของ
เ
เข้ากระจกเข้าตรงไหน เข้าขอบ
ห็นปะ เนี่ย
ขอบนี่เหรอ
ขอบมั้ง เห็นปะหรือไม่ใช่
เข้าตรงไหน เข้าขอบไม่เข้ากระจก ต้องฉีดน้ำดู แล้วคนเข้า
หรือว่ามันข้างนอกผมเมื่อกี้ไอแอมที่มัวแล้วมัน <laughs> น้ำเข้าข้างใน อ๋อเข้าข้างในไง เข้าข้างในอยู่ เข้าข้างในเดี๋ยวเช็ดใหม่โอ้นี่ลงเงาให้ลูกค้าด้วยครับ นี่จัดให้เลย ลงเงาให้เรียบร้อยนะครับลงแบ็คด้วย ลงแบ็คด้วย ล้าง ทำความสะอาด ครับ ล้างทำความสะอาดกันชนหน้า
ฮะ อะไร
เห็นป่ะเห็นป่ะ ข้างบน นี่เอา ไม่รู้เขาในตัวนั้นมั้ง
ออกไปมั้ง
ตรงโน่น บ่อนั่นใช่บ่
เดี๋ยวแกออกที่คน มันลง
โด่งๆไหมมันน้ำมันเข่าตรงนั้นแหละ
อะไรวะ
ย่อยแล้ว <coughs> ต้อง ประกอบ ทำประกอบทำ เฮ็ด อยู่รถตู้ล้าง ทำความสะอาด ให้เรียบร้อยนะครับ ให้เรียบร้อย อันนี้ก็รอประกอบ <coughs> ขัดสี งานขัดสีงานประกอบ มีล้างส่งมอบ ลูกค้ามารับ ล้างเรียบร้อย มาดู ประกอบยังไม่เสร็จ ประกอบยังไม่เสร็จเลย ขัด ขัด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  เห็นปะ อันนี้ก็ประกอบแท็กซี่ รอบประกอบ แท็กซี่บุคคล ก็รอประกอบงานประกอบ งานประกอบงานประกอบ นี่ก็ประกอบ งานประกอบเต็ม งานขัดงานประกอบ <coughs> นี่ก็รอประกอบยังไม่เสร็จเลย พาไปดูงาน ตั้ง ก็รอประกอบ งานประกอบงานประกอบ ตรงนั้นเลย มีอะไรเพียบ เก็บซาก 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 เก็บซาก
ยกกันทีน้ำฝนบ่อยู่ฝากระโปรงน่ะ
ทำอะไรอ่ะ
นั่นฝาโปรงเขาเอาขึ้นน่ะ
ทำอะไรอ่ะ
จังว่าน่ะ แนมไปเห็นดำๆ อยู่ แม่นบ่ ว่าจุกกิน
เนี่ย โอ้ย ว่าเขาอะไร
ในฝา
ไม่ไปปะ
เห็นบ่ แนมไป
ใช่
แม่นจุกกินน้ำฝนในฝาโปรง รถเก๋ง
ไหน
พู้นที่เขาลัดพู้น นั่นน่ะ แนมไปตาม เห็นบ่น่ะ แนม
ไหนเบิ่ง แม่น หัว ฮูมัน ฮู รู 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 สายตา สายตาบ่ดี ว่า สายตาบ่ดีเลย โอ้ ตาเป็นก็บ่ดี นี่มาถ่ายช่างวัด ช่างวัด
ตาหาเรื่อง
ช่างวัด
แรงมาก
เอามาถ่ายเนาะ
ก็ได้เงินแล้วบ่ครับ
โอ้ มันต้องผ่าน มันต้องผ่าน 4,000 ชั่วโมงพุ้นแล้ว 4,000 ชั่วโมงใน 1 ปี
เห็นใน
ผู้ติดตาม 1,000 คน
เห็นในติ๊กต็อกอัน ขายไก่
ครับ
ผ่านแล้ว ผ่านแล้วได้เงินแล้วก็โดดโลดเต้น
ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ วันนี้มาถ่ายช่างวัดปะทะช่างโชค นี่หัวข้อได้หัวข้อแล้วนะ เอาหัวข้อที่แบบมัน อันนี้เนาะ น่าลุ้นแน่
เอาแบบน่าลุ้นนะ
เออ โอเคครับ ขอบคุณครับ
น้ำมันเล็ก
การติดตามนะครับผม